สวัสดีครับ พ้อกับผมคือเก่าครับ เศวต Channel เฮ็ดไปทั่วมั่วไปเรื่อยครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหมี่นะครับ หมี่กะทินะครับ อ้ายกับเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเอามาให้นะครับ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดขายพร้อมนะครับ ผู้ใดมักหมี่กะทิอะนะครับ ผู้ใดมักหมี่กะทิอะ สั่งได้เด้อครับ สั่งผมได้นะครับ ให้ผมจัดการให้นะครับ เบิ่งหน้าตานี่ เป็นตาแซ่บอีหลีครับ ของเรา เราเฮ็ดนะครับ อ้ายกับเอื้อยเพิ่นเฮ็ดมาให้ ลองซิมเบิ่งกันนะเพิ่นว่า ก็ลองเอามาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กินให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวแกะก่อนเด้อ โอ้นะ โอ้โห สุดยอดครับ นี่นะครับ มันจะมีหมี่แล้วก็มีผักอยู่นำนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง เอ๊ะ ใส่ทางใด ทางนี้แหละ เนี่ยผักมาให้นำ โอ้ ครับ อีหลี วางตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นน้ำกะทิเพิ่นนะครับ น้ำยามันนะครับ น้ำยากะทิมันนะครับ แซ่บเพิ่น นี่มึง นี่สิฮาดก่อน ไทยฮาดนี่ โอ้ โอ้ ข้นอีหลีวะ ข้น ข้น ข้นอีหลี น่ากิน หอมขนาด มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดท่านน่ะกินก็ไปกินนำกันครับ ผู้ใดอยากกินก็สั่งได้ครับ นี่ ใส่กล่อง ตาแซ่บอีหลี นี่ บักพริกโปะลงไปนี่ พริกทอดนี่ครับนี่ ใส่บักพริกทอดนะครับ ผักคือเก่าครับผมอ่ะ เนี่ย ขาดบ่ได้ ผักกินกับนี่ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำหน่อยเด้อครับ ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกหลายๆอย่าง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเฮ็ดไอ้หมี่กะทิให้กินนะครับ อ่ะ ก่อนกินก็เก๊กฮวยก่อน คือเก่า โอ้ กินกับกะปินำ นี่ มา บาดนี้ลองเบิ่ง โอ้ จนสิสั่น มือก็ได้ หิววะวะ เนี่ย มีผักนะครับ ที่เพิ่นใส่มาก็มีอย่างในหมากถั่ว มีหัวปีนะครับ หัวปีซอยมา แล้วก็ถั่วงอกนะครับ เส้นก็นุ่มๆ เพิ่นครับ หาลองเบิ่งนะ มากินนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดถ้าจะกินข้าวก็ได้ แซ่บครับ นี่ผักสลัดนี่ จิ้มไม้จิ้มมือ แซ่บหมักถั่วกับกะปิ แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากลองก็สั่งได้นะครับเด้อ มันขายเป็นชุด หนึ่งชุด เหมาะคักครับไปสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ยังบ่ได้ออกไปจ่ายตลาดไปซื้อข้างนอก สั่งได้ครับ ครับ กะปิ กินกับผักชีนี่ แซ่บๆ นำกันครับ ลองคอก่อน ครับ <coughs> มาเด้อมาเด้อ เข้ากัน <coughs> กะปิ ครับ เบิดครับ ทำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สบายดีครับ